หมูแดงหมูกรอบก็ไม่เด็ดเท่าหมูเด้งณชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหมูเด้งฮิปโปโปเตมัสแคระดาวดวงใหม่แห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเพราะน้องมีทั้งความน่ารักตะมุตะมิใครเห็นก็ต้องยิ้มแก้มปริไปตามๆกันครับหลังจากที่ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้สมาชิกใหม่เป็นลูกฮิปโปโปเตมัสแคระจำนวนหนึ่งตัวเพศเมียและเปิดให้สัมผัสความน่ารักเมื่อเร็วๆนี้ที่เกิดจากแม่ชื่อโจนาอายุ ยี่สิบห้า ปี และพ่อชื่อโทนี่อายุ ยี่สิบสี่ ปี เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเป็นน้องของหมูตุ๋นฮิปโปซุปตานั่นเองสำหรับชื่อหมูเด้งมาจากการเปิดโหวตโดยมีชื่อให้โหวตสามชื่อคือหมูเด้งหมูแดงและหมูสับจากผู้โหวตกว่า สองหมื่น คนซึ่งชื่อหมูเด้งมีคนโหวตมากที่สุดตอนนี้หมูเด้งจะอยู่กับแม่ตลอดเวลาเพราะต้องกินนมจากแม่จนถึงอายุหนึ่งปีความน่ารักตะมุตะมิชอบดีดไปดีดมาอยู่ตลอดเวลาเวลากินนมเวลาเล่นจึงตั้งชื่อหมูเด้งนั่นเองครับสำหรับฮิปโปโปเตมัสแคระมีขนาดเล็กกว่าฮิปโปโปเตมัสโดยขนาดร่างกายเล็กกว่าครึ่งหนึ่งและมีน้ำหนักน้อยกว่าหนึ่งในสี่ส่วนสิ่งที่คล้ายกันคือปากที่อ้าได้กว้างลำตัวสั้นและเป็นรูปทรงกระบอกขาใหญ่สั้นลักษณะที่ต่างกันเช่นดวงตาของฮิปโปโปเตมัสแคระจะค่อนมาทางด้านหน้ามากกว่าที่จะอยู่ด้านข้างแบบฮิปโปโปเตมัสสีของผิวหนังด้านบนลำตัวสีดำเผือกเขียวด้านข้างลำตัวสีเทาและส่วนท้องสีเทาออกขาวนิ้วเท้าของฮิปโปโปเตมัสแคระจะกางออกจากกันและมีเล็บที่มีความคมส่วนฮิปโปโปเตมัสจะมีแผ่นหลังเชื่อมระหว่างนิ้วที่อยู่อาศัยพบในทวีปแอฟริกาตะวันตกแหล่งกระจายพันธุ์หลักคือในประเทศไลบีเรียที่อุทยานแห่งชาติซาโปและยังพบในประเทศเซียร่าเลโอและกินีฮิปโปโปเตมัสแคระจะขึ้นจากแหล่งน้ำที่ใช้เป็นที่ซ่อนตัวเพื่อหาอาหารในเวลากลางคืนในป่าที่มีพืชขึ้นหนาแน่นใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงในการกินอาหารอาหารที่กินคือใบเฟิร์นใบไม้ของพืชและผลไม้ที่หล่นบนผืนป่าพฤติกรรมชอบอยู่ตามลำน้ำและหนองบึงในป่าดงดิบไม่ชอบอยู่เป็นฝูงมักอยู่เดี่ยวหรืออยู่คู่จะขึ้นจากน้ำตอนกลางคืนเดินหากินไปตามที่เคยเดินจนดูทางเดินไปช่องอุโมงค์เวลาตกใจมันมักจะเข้าไปซ่อนอยู่ในป่ารกแทนที่จะหนีลงในน้ำอายุขัยเฉลี่ยในสวนสัตว์จะอยู่ที่ช่วงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีซึ่งคาดว่าจะมากกว่าที่อยู่ในป่าวัยเจริญพันธุ์ฮิปโปโปเตมัสแคระเข้าสู่วัยสมบูรณ์พันธุ์ในช่วงอายุ สามถึงห้า ปีผสมพันธุ์ทั้งบนบกและในน้ำตั้งท้องนาน หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสิบ วันลูกที่ออกมาใหม่น้ำหนัก สี่จุดห้าถึงหกจุดสอง กิโลกรัมหย่านมใน หกถึงแปด เดือนขนาดและน้ำหนักความยาวจากปลายจมูกถึงโคนหาง หนึ่งจุดห้าถึงหนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือ ZPOT ในฐานะผู้ดำเนินงานด้านการอนุรักษ์วิจัยและเรียนรู้สัตว์ป่าเราเป็นมากกว่าสวนสัตว์เพราะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์ป่าที่เราดูแลมีสถานภาพทางการอนุรักษ์เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จากธรรมชาติเราจึงเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลทรัพยากรของโลกแทนคุณครับ